จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยติดเชื้อโรคไข้เลือดออกแล้วจำนวน แปดร้อย รายค่ะ สถานการณ์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับสำหรับปีนี้เนี่ย
นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า สถานการณ์ไข้เลือดออกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก เจ็ดถึงแปดพัน ราย เสียชีวิต สิบ ราย สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังไม่พบผู้เสียชีวิต แต่มีผู้ป่วยติดเชื้อโรคไข้เลือดออกจำนวน แปดร้อย ราย ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการรณรงค์ให้มีการป้องกันควบคุมปัญหาโรคไข้เลือดออกและในพื้นที่ที่มีการระบาด เช่น อำเภอวารินชำราบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี เดชอุดม บุญทริก สำโรง เขมราฐ และศรีเมืองใหม่ และในทุกพื้นที่ทุกอำเภอ ผู้นำท้องถิ่นและประชาชน ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย โดยการนำมาตรการ ห้า ป และ สอง ข คือการปรับเปลี่ยนเป็นนิสัย ปรับเปลี่ยนนำไข่ยุงลายออกจากภาชนะ และการกำจัดขยะต่างๆ มาตรการดูแลรักษา โดยใช้มาตรการ สามขีดสามขีดหนึ่ง คือรายงานผลด้านพยาบาลให้ทราบทันทีภายใน สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงให้เจ้าหน้าที่ออกไปฉีดยาพ่นควันที่บ้านของผู้ป่วย และมีการพ่นหมอกควันใน หนึ่ง วัน ในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร และหากพบหมู่บ้านไข้เลือดออก มีการควบคุมโรคโดยการฉีดยาพ่นควันทุกวันที่ เจ็ด วันที่ สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งจากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว พบว่าในหลายพื้นที่ยุงลายลดลงได้มากพอสมควร แต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีโรคไข้เลือดออกระบาด เช่น อำเภอเดชอุดม สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจึงขอให้ประชาชนกำจัดภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ทั้งภายในและบริเวณรอบนอกบ้าน โดยกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกสัปดาห์พร้อมกัน นอกจากนี้ในวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน จังหวัดยังได้กำหนดให้ประชาชนทุกหมู่บ้านทุกชุมชน บ้านวัดโรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานที่ราชการ และสถานประกอบการต่างๆ ได้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย โดยทำพร้อมกันทั้งจังหวัด ทั้งนี้หากได้รับความร่วมมือผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกก็จะลดลง
เนี่ยก็ยังต่ำกว่าปีที่แล้วอยู่นิดหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเรามี เจ็ดแปดพัน รายนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปสิบกว่ารายแต่ปีนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตขณะนี้ก็มีผู้ที่ติดเชื้อเป็นไข้เลือดออกอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าราย